ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับเมื่อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทาง ลาวพัฒนาพี่น้องนะครับ ลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาก็รู้สึกว่า เสียใจหน่อยๆพี่น้องเพราะว่ามันเป็นงวดแรกนะครับเนาะเป็นสูตรแรกพี่น้องเฮาก็ยังจับจุดจับทางบ่ได้ นะครับ บัดนี้ ออกมาแล้วเป็นงวดแรกเฮารู้ แล้ว ทางเข้าทางออกที่ไปที่มาของสูตรพี่น้อง นะครับเนาะของปีนี้เพราะว่าสูตรปีหกเจ็ดได้ทิมไปปีหกแปดเอาสูตรใหม่เข้ามาเพราะว่าสูตรมันต้องเปลี่ยนปีชนปีนะครับสำหรับอาจารย์ ที่ผมเรียนมาพี่น้องนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของเจ๊อ้อยเนาะพี่น้องเนาะ เจ๊อ้อยนะครับไม่ว่าไทยไม่ว่าลาวพี่น้องหลุดกับบ่นั่น เข้ากาโดนเติบหลุดบ่นั่นแต่ว่าเข้านี่หลาย หลายก็หลุดพี่น้องนะครับหลุดนี่เป็นส่วนหน่อยเนาะบ่ว่าไทยบ่ว่าลาวเนาะ งวดที่ผ่านมารัฐบาลไทยแกก็ฟันหาวิ่งหาเม็ดเดียวฟันหาหนึ่งเม็ดเดียวแต่ยังเข้าเต็มเต็มพี่น้อง ลาวเราก็เพิ่งมาหลุดงวดแรกคือกันแล้วก็หลุดแล้วก็มาแก้ไขนะครับ แก้ไขว่าทางนี้มันมาทางนี้มันมาทางนี้เออมันมาซ้ายมาขวา นะครับเราก็ต้องรู้ทางเขามาบัดนี้พี่น้องนะครับมันก็เลย มั่นใจพี่น้องนะครับเพราะว่างวดแรกยังบ่เห็นปีหก แปดออกมาออกมาเป็นครั้งแรกพี่น้องเฮาจังมาบวกลบคูณหารกันนะครับเพราะว่าเป็นงวดแรกเนาะ นะครับ พี่น้องครับ พ่อใจดีสิพาไปเบิ่งแนวทางของเจ๊อ้อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับวันที่หกเด้อ วัน ที่ หก มกรา นะครับ สองห้า หกแปดพี่น้องนะครับ นะครับ มกราสองห้ามกราสองห้าหกแปดเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ นี่คือแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊อ้อยได้อพี่น้องเด้อบ่ได้เป็นแฟนคลับแฟนช่องเรา ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ลาวพัฒนา นะครับ ลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะเจ๊อ้อยเด้อนะครับผู้ใดเป็นแฟนคลับแฟนช่องเราพี่น้อง นะครับอย่าลืมให้กำลังใจเราเด้อ นะครับเจ๊อ้อยนะครับ งวดแรกงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะเขายังบ่ฮู้จักว่ามันออกตัวใดเนาะ นะครับบัดนี้รู้จักว่าตัวออกมาแล้วเพิ่นสิได้มาจับบวกลบคูณหารใส่กันพี่น้องมันจังสิเป็นผลออกมานะพี่น้องนะ นะครับมันเป็นลักษณะนั้น นะครับในการทำสูตรเนาะ เพราะว่าสูตรเก่ากับสูตรใหม่เอามาจับใส่กันแล้วมันบ่ถือกันเด้พี่น้องงวดที่ผ่านมาเพราะว่าจับปีหกเจ็ดกับปีหกแปดมาใส่กันนี่มันบ่แม่นมันคนละปีคนละพศบัดนี้ จับเอาปีหกแปด มาบวกลบคูณหาร เนาะพี่น้องใส่กันเป็นที่เรียบร้อยจับคู่ให้พี่น้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องรอคอยเบิ่งว่าวันที่หกมกรา ถูกหรือผิดเข้าหรือหลุดพี่น้องนะครับ วิ่งบนล่างนะครับเพราะว่าปีหกแปดมันเป็นงวดแรกนะครับมันบ่มีตัวมาบวกลบคูณหารมันก็ต้องจำเป็นไปเอาของปีหกเจ็ดเขามาบวกลบคูณหารกันนะครับ มันบวกลบคูณหารกันบ่ได้เพราะว่าอย่างว่าที่มันเป็นคนละปีคนละพศกันนะพี่น้องมันก็เลยบ่ได้ พี่น้องนะครับมันก็เลยหลุดเลยพลาดพี่น้องประท่านตรวจประท่าน อภัยหลายๆพี่น้องสิว่าแก้ตัวก็ว่าได้สิว่าจังได้กับพี่น้องแล้วแต่พี่น้องสิว่านะครับแล้วค่อยเบิ่งวันที่หกมกรา สิเป็นจังใดเนาะ อ่ะพี่น้อง เจ๊อ้อยวิ่งบนล่างพี่น้องนะครับ เจ๊อ้อยวิ่งบนล่างอีหยังเดี๋ยวให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันพิจารณากัน เนาะ เจ๊อ้อยวิ่งบนล่างพี่น้องนะครับ เจ็ด แปด นะครับ เจ็ดกับแปดพี่น้องนะครับสำหรับเจ๊อ้อยวิ่งบนล่างเจ็ดกับแปดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ พี่น้องมากกะจัด คัดกะผ่านพี่น้องบ่ว่ากัน แนวทางมีเขามีหลุดบ่มีผู้ใดสามารถรับรู้ได้บ่มีผู้ใดสามารถ หูได้พี่น้องถ้าหูก็บอกเลยเด้อผู้ใดสามารถที่ว่ารู้ได้นะครับว่าออกตัวนั้นตัวนี้แค่ร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์เนี่ยบอกมานะครับไม่มีใครรู้นะครับอย่าไปหลงเชื่อนะครับ อันนี้มันเป็นแค่สูตรนะครับเป็นแค่ศาสตร์ เป็นแค่คำนวณ หาตัวเศษตัวชนกันพี่น้อง นะครับตัวที่ชนกันเยอะที่สุดตัวนั้นเป็นตัวเด่น น้อยที่สุดคือว่าอ่อนกำลังไม่มีผลต่อการ เสี่ยงโชคเด้อ นะครับตัวใดอ่อนอย่าเอามาใส่พี่น้องไม่มีเด็ดขาดตัวไหนอ่อนนานจะมีทีหนึ่งนะพี่น้องเนาะเอาตัวชนที่เขาแข็งกล้าพลังเยอะหน้ามาพี่น้อง เนาะ อ่ะพี่น้องเจ๊อ้อยจับคู่พี่น้อง นะครับเจ๊อ้อยจับคู่เด้อ เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า นี่คือแนวทางของเจ๊อ้อยจับคู่ให้พี่ให้น้องเอาไปพิจารณากันพี่น้องพี่น้องมักกะจัดขัดกับพานบ่ว่ากันเด้อนะครับแนวทางมีเขามีหลุดได้เสมอพี่น้องมาดูชุดที่สองพี่น้องนะครับ แปด สอง แปด สี่ แปดห้า แปดหกพี่น้อง นะครับ นี่คือแนวทางของเจ๊อ้อยพี่น้องเอามาฝากพี่ตอนน้องเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเอามาฝากพี่ตอนน้องเรียบร้อยพี่น้องนะครับพี่น้องมักกะจัดพี่น้องคัดกะพานนะครับแนวทางมีเข่ามีหลุดอยู่กับพี่กับน้องสิพิจารณาเอามักพี่น้องกะจัดขัดพี่น้องกะพานบ่ว่ากันนะครับ มักกะจัดขัดกะพานพี่น้องแนวทางมีเข่ามีหลุดได้พี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาเจ๊อ้อยวันที่หกมกราคมสองห้าหกแปดวิ่งบนล่างเจ็ดกับแปดได้พี่น้องเด้อ นะครับจับคู่เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้าพี่น้อง แปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปดหกพี่น้องเอา แล้วแต่พี่แต่น้องสิพิจารณาได้พี่น้องเด้อ นะครับ เอาแคปหน้าจอของเจ๊อ้อยไว้พี่น้องแคปหน้าจอแล้วแล้วพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ๊อ้อยกันหลายๆพี่น้องให้กำลังใจเพื่อนนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เลยพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ